สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมในกล้องออนทัวร์วันนี้เราจะไปไหนกันเพื่อน
ไปลพบุรีครับผมแต่หัวขบวนเราตอนนี้นัดหกโมงแล้ว
ลพบุรีฮะ แม่งนัดผมหกโมง ตอนนี้หกโมงครึ่ง
หัวขบวนเรายังไม่มาแล้วตอนนี้
ผมก็รีบมาเลยฮะ โอ้โห กลัวเพื่อนรอแต่เด้อสุดท้ายรอแม่ง หกโมงไม่มีอยู่จริง ครั้งต่อไปนะนัดกูหกโมงกูจะมาเจ็ดโมง
<laughs>
สมาชิกใหม่ Forza สามห้าศูนย์ อาร์ เอส ของบอยครับบอย on tour ครับ ของผมว่าคันโน้นนะ คันเดิม ไม่เพิ่มเติมอะไรเลยเพราะไม่มีตังค์ แต่รอเอิร์ธมาแล้วก็ออกทริปแล้วครับเจอกัน
ทริปนี้น่าจะมีคนโดนแซวยับยับนะ
ผมแซวแม่งทั้งคลิปแน่
<laughs> มีคนเลทก็ยังไงครับเดี๋ยวไปติดตามดูในคลิปกันนะครับผม
ตอนนี้พวกผม กำลังจะไปลพบุรีกันนะฮะนี่สมาชิกนี่ บอยก้องเอิร์ธและแอนแฟนผมไปคนเดียว <laughs> นะครับเดี๋ยวเจอกันบนท้องถนนนะ
ฟอร์ซ่ารถยุโรปนะ
ใช่เหรอ
นี่ไงพวงมาลัยซ้าย
ทุยเหี้ย ตอนนี้เดี๋ยวก็จะแวะ จะแวะกินข้าวกันนะครับ เดี๋ยวเด้อ บอยฟอร์ซ่ายุโรป ไปเดี๋ยวไปกินข้าวกันครับ ค่อยเดินทางต่อ ผมรู้สึกว่าผมหิวข้าวมากเลย ไปครับเดี๋ยวออกเดินทางกันต่อครับหลังจากที่เรากินข้าวเสร็จข้าวที่ร้านนี้ก็อร่อยนะครับราคาไม่แพงด้วย เนี่ย ตอนนี้ก็อีกประมาณเกือบสักห้าสิบโลนะครับเดี๋ยวถึงจุดหมายปลายทางของเรานะครับวันนี้ วันนี้พาบอยมาออกทริป มารันอินนะฮะพันโล บอยก็ซัดไปแล้วร้อยสี่ครับ มันก็เสียวๆหน่อยๆ ตอนนี้ อุณหภูมิสามสิบองศา เฮ้ย ตอนนี้แดดเริ่มมา ผมโดนกระทิงแดงไปแล้ว รู้สึกว่าชุ่มชื่นหัวใจ โอ้ไกลอยู่นะ เอ้ยอันนี้อันนี้เส้นไปภูทับเบิกปะเนี่ย ว่าแล้วแม่งคุ้นๆไป ร้อนมากเลยตอนนี้ อุณหภูมิสามสิบองศาใช่เหรอวะ โอ้ย โคตรสวยเลย จุดชมวิวพญาเดินธง เขาพญาเดินธงอีกห้ากิโลนะครับผม ตอนนี้ผมก็เลี้ยวเข้ามาตรงจุดชมวิวแล้วนะครับทางขึ้นแม่งสวยจริงเว้ย เย็ดเย็ดเย็ดโค้งเบาๆโค้งเบาๆ แต่มันเหมือนเหมือนเหมือนโดนไอ้นี่เลยอ่ะเหมือนโดน ป่าเนี่ยเหมือนโดนเผาเลยอ่ะเหมือนไฟไหม้เลยอ่ะ เอาเว้ยเอาเว้ยยินดีต้อนรับสู่เขาพญาเดินธง ไปครับไปครับ รถยนต์ใช้เกียร์ต่ำนะครับผม ไปไปไป แดดร้อนนะแต่ลมแม่งเย็น เย็นเย็น เดี๋ยวเด้อทักทายกับสายลมนี่ วู้ ไม่ <laughs> เออเดิน เจเดอร์เล่นโค้ง อ่าหูอื้อ หูอื้อ ผมว่าผมขึ้นมาสูงได้ระยะหนึ่งแล้วล่ะ เพราะหูผมอื้อฮะ เห็นไหมฮะโดนจับภาพไปหนึ่งที เลยฮะตอนนี้ ทางขึ้นดีเว้ย ทางขึ้นแแบบแนะนำเลยฮะใครจะออกทริป ที่เนี่ย จุดชมวิวเขาพญาเดินธงผมว่าเยี่ยมเลย แบบทางขึ้นมันดีอ่ะทางมันดีนะ แล้วมันแบบ มันไม่ได้ชันมากไม่ได้โค้งเยอะแบบเยอะมากขนาดนั้นนะครับเหมือนภูทับเบิกเงี้ย นะใครจะขึ้นภูทับเบิกเนี่ยมา test ตรงนี้ก่อนก็ได้นะครับแบบโอเคเลยสวยด้วย อากาศเย็นนะ แต่แดดร้อนแต่อากาศเย็น อ่ะตอนนี้ผมมาอยู่ในพื้นปูนแล้ว สิ้นสุดการลาดยางตรงนั้นแล้ว แต่ก็ถ่ายไปเรื่อยๆครับดูบรรยากาศทางขึ้นไปเรื่อยๆ คือมันแบบ โอเคนะ เดี๋ยวไปดูจุดชมวิวข้างบนจะสวยขนาดไหนแต่ทางอะผมไม่ผ่านเลย โอ้โหโอ้โห รู้สึกว่าสถานมาก พาบอยเขามา test นะบอยเขาไปจัดโช้คใหม่ฮะ โดนหน้าของ อาร์ เอส วี โช้คหลังของ Profender เขาเลยอยากลอง ตอนนี้ก็น่าจะใกล้ถึงแล้วครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูจุดชมวิวเลยแล้วกัน ตอนนี้ก็ขึ้นมาก็จะมีจุดลงทะเบียนนะครับเนี่ยเราต้องลงทะเบียนก่อนนะฮะจะมีเจ้าหน้าที่เขาให้บริการนะครับ จุดจอดจักรยานยนต์
รถต้องจอดด้านล่างครับ
ครับ
รถต้องจอดด้านล่าง
อ๋อครับผม
หาที่จอดได้เลยครับ
แล้วก็ต้องต้องเดินขึ้นไปเหรอพี่
ได้ครับ
อ๋อฮะ
หาที่จอด
อันนี้ก็จะมี
เราก็ติดทำหลายอย่างครับวางลง
อ๋อครับ อันนี้เป็นจุดจอดของเขานะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยให้บริการนะครับอืม มาเราหาที่จอดก่อน ตอนนี้ก็ <laughs> ถึงแล้วครับจุดชมวิวเขาอะไรนะพญาเดินธง อันนี้จะเป็นที่จอดรถนะครับในมอเตอร์ไซค์
เอาจริงเขาทำใหม่ก็เลยตอนข้ามมายังไม่มี ถนนถนนก็ทำใหม่
ตัวเนี้ยนะ แล้วก็มีห้องน้ำด้วยฮะ เขาทำดีเลย ใช้บริการหน่อยอุดหนุนอุดหนุน
อุดหนุน อุดหนุนห้องน้ำ
อุดหนุน <laughs> รถสองแถว
อ๋อนึกอุดหนุนห้องน้ำ
เดี๋ยวไปดูข้างบน วันวันธรรมดานะครับรถสามารถขับขึ้นไปได้นะครับแต่วันหยุดเสาร์อาทิตย์หรือนักขัตฤกษ์อะไรอย่างเงี้ยน่าจะใช่นะ เขาจะต้องจอดรถตรงนี้แล้วนั่งสองแถวขึ้นไป ตอนนี้พวกผมก็ขึ้นรถกันมาแล้วนะครับรถสองแถวครับขึ้นไปสามร้อยเมตรค่าบริการคนละสิบบาทครับอารมณ์เหมือนเขาขึ้นเขาคิชฌกูฏ แต่เขาคิชฌกูฏไม่มีหลังคา ถ้าเกิดว่าเราเราไม่ขึ้นรถก็ต้องเดินอย่างนั้นนะครับเห็นไหมฮะ
แต่เราอุดหนุนไงอุดหนุน เขาอุตส่าห์ทำไว้บริการแล้วอุดหนุน
ลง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 
ไม่มีลม
โอ้ย หัวโขกนะฮะ <laughs> เดี๋ยวเมื่อกี้หัวโขกไปแล้วหนึ่งช็อต มาดูภาพบรรยากาศกันนะฮะ วิ่ง ฮะกอง on tour ฮะ
เฮ้ยเฮ้ยระวังลื่นนะเว้ย
มาฮะเอิร์ธ on tour ฮะ
เออตกก็มึงถอยก่อนถอยก่อน ตกลงไปนี่ไม่ต้องสืบเลยนะ ทางรถไฟป่ะตรงนั้นอ่ะ
หลุม ลงไปไหนไม่รู้
เฮ้ยเออเออไม่เอาไม่เอาอันตรายเหี้ย
บุ่มนะ
ดึบเลย
อันตรายมึง
มาเออแม่งไปละ
ไปแล้วฮะ ผู้ซนของเราฮะ
แต่ก็ผมขอไม่ไปแน่นอนครับ
ตอนนั้นตอนนั้นลมแรงลมแรงแบบลมแรงจัดเลยแบบ
ผมไม่อยากเสี่ยง
ตอนนี้นะฮะ เราเข้ามาด้านในแล้วฮะ เงียบสงบ
ดูนะครับ มีแต่คู่รักนะครับ นี่ก็คู่หนึ่ง ตรงนั้นก็คู่หนึ่งแม่อยากถีบตกเขาเหลือเกิน มาดูบรรยากาศกันหน่อยแล้วกัน นี่ สวยมาก สวยมาก แต่ร้อนนะ ตอนนี้ร้อนเลย หวานจริงๆ พาหนุ่มคู่บ่าวสาวคู่นี้นะครับ เพิ่งแต่งงานกันมันหมาดๆเลยฮะ นี่คู่หนึ่งฮะ แม่อยู่ใกล้เขาด้วย
Shake hand
เอ้ย เอิร์ธเอิร์ธเป็นไงเพื่อนมันบรรยายหน่อยบรรยายหน่อย
โอ้ยดีเลยสบายทำทางใหม่ ดีขึ้นเยอะ
นี่
อืม
หนาวเหรอ
<laughs>
หนาวเลย อะเดี๋ยวผมจะลงกันละ ร้อน หาอะไรกิน แล้วก็ไปถ่ายรูป อะไรนะเอิร์ธที่ทางรถไฟอะไรนะ
โคกสลุง
โคกสลุงมา
ไฟสายเก่า สมุทรปราการ
อันนั้นมันบ้านเราเพื่อน เดี๋ยวพาไปโคกสลุง
ประการมัน
นี่เสื้ออะไรเสื้ออะไรโชว์หน่อยดิ
อานะ
กูบ้าแคมป์นี่ I love travel
เสื้อโปโล เอ้ยโห
by KONG on tour นี่เนี่ย
โอ้โหธรรมดาที่ไหน สั่งซื้อได้ที่ไหนครับ
ไม่มีนะครับ รุ่น limited ฮะ แต่หมดไปแล้ว
นี่ผมก็ลงแล้วนะครับนี่ทางลง เล่นโค้งนิดหน่อย เพื่ออะไรวะ โคกสลุงเหรอ เดี๋ยวลองขี่ไปดูข้างบนก่อนปะล่ะ อ้าวแล้วตอนที่เอิร์ธมาครั้งแรกมันเอิร์ธอยู่ตรงไหน แต่น้ำมันขึ้นนะครับเราจะลงไปถ่ายรูปไม่ได้นะครับ แต่แค่มาเห็นด้วยตาตัวเองก็ชื่นใจแล้วฮะ สุดจัดประหลัดบอก อันนี้ก็แวะ คาเฟ่นิดหน่อยฮะ เติมพลังเติมพลังหาอะไรกิน นี่ครับเราอยู่ที่อะไรนะสองโมงคาเฟ่ แวะกินข้าวร้อนมาก
เมนูแล้ววันนี้ข้าวเที่ยง นี่ทำไมมะนาวเค็มวะ อืม อืม
อร่อยอร่อยอร่อย
บีบมะนาวไปมันไม่ได้คนเลย
ละลายไปแล้วครึ่งแก้ว ขอบคุณที่เสร็จ
หิวจริง
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
<laughs>
คุณ คุณคุณกินอะไรครับคุณบอย
นี่ฮะ อาหารว่าง จำลองไงนะ
ประมาณสิบโมง
รีวิวหน่อย รีวิวแล้วนี่เป็นไงร้อนไหม
ร้อนชิบหาย
สุดๆ โคตรร้อน
ตีนแดง
ตอนเช้าเนี่ยโคตรเย็น
เมื่อเช้านี่ยังอยู่เชียงใหม่
ตอนบ่าย
นู่นอ่ะ อุบล
อีกาพี่
นะครับ เดี๋ยวให้พักทานข้าวกันแป๊บนึงนะครับผม
เดี๋ยวขอตัวกินข้าวก่อนครับ
บ๊ายบายครับ
ตอนนี้ก็ถึงจุดชมวิวภูซับเหล็กแล้วนะครับเนี่ยทางขึ้น โอ้โหทางขึ้นแบบธรรมชาติครับ
ถ้าวันนี้ขึ้นมาอีกไกลไหม
ไม่ไกลจากสามร้อยเมตรจ้ะ
ร้อยเมตร สามร้อยเมตรอีก
ร้อยเมตรทำไมอ่ะ
เมื่อกี้ไปที่นึงมาสามร้อยเมตร
ร้อยเมตรจริงๆไม่ต้องโกหก ไม่มีอีกทางหนึ่งก็ห้าร้อยห้าสิบห้าเมตรทำทาง ทางสำหรับพวกสูงวัยกับข้อเท้าไม่ดีอ่ะคนอ้วน แต่พวกหนูวัยรุ่นอ่ะขึ้นสามร้อยเมตร
นี่เป็นทางขึ้นนะฮะนี่
ตอนข้าไปราชบุรี พันอย่างนี้นะแต่มันมันมีแค่เชือกให้จับขึ้นมา
ไปนักผจญภัย
ตอนขึ้น ตอนลงน่าจะทิ่มนะ
พวกเขาขึ้นกันอย่างดีนะฮะผมต้องถ่ายวิดีโอด้วยก็ขึ้นด้วยนะครับเนี่ยสุดยอดครับ เดี๋ยวดูข้างหลัง ไปนี่ ตอนขึ้นมาโหชันมากนะ เห็นอย่างเงี้ยไม่รู้คุณคิดว่ามันไม่ชันใช่ป่ะ <sighs> แต่จริงๆแล้วมันชันนะฮะเห็นไหมฮะดูนะ โอ้โหอย่างชัน ไปเดี๋ยวไปเจอกันข้างบนเลย ผมจะได้เดินด้วยเดี๋ยวหัวทิ่ม
เป็นไงครับ ตอนนี้มาไม่รู้ครึ่งทางหรือเปล่า
ดูดูขึ้นมาได้ไง
เนี่ย
โคตรชัน
โคตรชันขับรถมาตั้งไกล
โอ้ยเหี้ยไม่ออกเลย
ขออนุญาตถอดแมสแป๊บนึงนะฮะอาจจะไม่ทัน สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้ว
เขาเข้าแล้ว
อืม
อืม ไม่ช่วยเหี้ยเลย รอเล่นครับช่วยช่วยครับสูงไหมฮะ สูงไหมครับ แล้วคุณดูนู่นนะ
โอ้โห นี่ไม่รู้ถึงครึ่งทางหรือยังนะ
อ่ะเดี๋ยวผมจะเดินให้ดูไอ้บอลไทย ไง ทันไหม ทันไหม
ไปแล้วฮะ เราตามไปดูกล้อง on tour ตอนถึงข้างบนนะฮะจะเป็นสภาพไง ฝากติดตามนะครับผม เป็นไงบ้างฮะ
อ่อน ชิวๆ ชิวๆ สบายสบาย
สบายสบาย
สบายสบายชิวๆเฉยๆนะเดิน
ไกลนะฮะ สามร้อยเมตร
โอ้
อีกนิดเดียวเท่านั้นครับ
ชิวๆชิวๆไม่ไม่ไม่สามร้อยไม่สามร้อย
นี่
ถึงยังวะเหี้ย
นี่ฮะ จากที่เราเดินขึ้นมาสามร้อยเมตร เขาว่าอย่างนั้นนะ
พวกคุณไปไหนกันมาเนี่ย ผมไม่เหนื่อยเลยไม่มีหอบเลยไม่แอะเลย
นี่
หาที่นั่งก่อนตอนนี้เช็คไฟ
พอ
เป็นฮะสามร้อยเมตร
ชิวๆครับ
ชิว
ชิวๆ เฉยๆมากเลยสำหรับผมนะ
ๆ
ก็จะ เด็กๆมาก ไม่เหนื่อยเลย
เป็นไงรู้สึกชื่นใจไหมคือไม่เห็นวิวด้านบน
ตื่นเลย
ตื่นเลย
ตื่นไม่ได้เหนื่อย ง่วงๆอ่ะไม่ได้นอนด้วย
จาก
ขี่มอไซค์มา
จากขับรถมาง่วงๆเมื่อกี้เป็นไงฮะ เนี่ยคนพามา
นี่นี่ ดูมันบ้าง เป็นไงบ้างอะ
ก็ดีก็ดี
นี่เขาเรียกว่าอะไรนะเพิ่งแต่งงานกันฮันนี่อะไรนะฮาอะไรนะ
ฮันนีมูนฮันนีมูน
ฮานามิเนี่ย
ฮานามิแล้วอันนี้ไม่ฮันนีมูน
สวยสวยมากนะเอาจริง วิวแม่งดีจัดอะ เห็นภูเขาเลย ภูเขาเต็มไปหมด
ใครหอบเต็นท์ขึ้นมา
ยังไงขอพักก่อนนะ เห็นการขึ้นมาก็ สุดจะทน
สดชื่นนะแค่นี้สดชื่นนะไปะลง
ใจเย็น ลงก่อนเลย
เดี๋ยวมาดูวิวด้านนู้นนะ
ดูวิวดูวิว เฮ้ยสวยมากนะเอาจริง
ภูเขาโมโคย
ฮะ
ภูเขาโมโคย
พูดเป็นเล่นเรื่องนี่คือเรื่องจริงไหมเนี่ย
กูพูดไปเรื่อยนะ
ดูดู
เอาเอาเอา
ก็มีคนมา เห็นไหมเขาจะมีไม้แต่พวกผมไม่มีเดินสดนะไง
นี่จะตึงอะไรขนาดนั้นครับเนี่ย
พี่มันก็สุดยอดเนาะสุดในรุ่นนะพี่
อันนี้ขึ้นมาจุดด้านบนสุดแล้วบนยอดเลยฮะ
สูงที่สุดแล้วครับ
เนี่ยได้ดูวิวนะฮะ สุดแล้วนะ สุดยอดแล้ว ชื่นใจ
เหนื่อยเหนื่อย
<laughs> นานๆจะได้มีโอกาสมาเที่ยวพักผ่อนสักทีนะแต่เหมือนไม่ได้พัก
ใช่ครับผม กว่าถึงก็โอ้โหมืดอะ
มืดแน่นอน
ตอนนี้สามโมงละ
อ่า
ตั้งใจว่าจะกลับไม่เกินสี่โมงครึ่งอะไรเงี้ย หรือเปล่านะ
ต้องรอดูกันอีกทีนะ
เดี๋ยวซัดยาวforzaซัดแน่นอน
อืม
ลงลง เดี๋ยวดูทางลงดูวิธีลง
นะฮะ
เดี๋ยวหาว่าผม แรงนะครับ ไม่มีทางจริงครับ
ครับตอนนี้มันเดินเหมือนคนเส้นยึดไปนะฮะ
เดินดีๆด้วย มันแน่นหรือเปล่าเวลาลง ขาคงขาพลิกนะครับ
นะครับเดี๋ยวผมต้องลงไปข้างล่างเดี๋ยวต้องทิ้ง ก็ตอนนี้นะฮะ กลับมาถึงแล้ว เป็นไงบ้างฮะ
เหนื่อยครับ ไม่ออกทริปนาน
นานๆจะได้ออกทีทีครับเป็นไงฮะรู้สึกยังไงบ้างโอ้ยเมื่อย
อ่า โอ้โหจากจากที่ผมเติมน้ำมันตรงนั้นน่ะก่อนก่อนออกมาประมาณร้อยหกสิบโลนะมาถึงเนี่ยคุณดูดิ เนี่ยร้อยหกสิบ ตอนนี้กินน้ำมันอยู่สามสิบเจ็ด กิโลต่อลิตรเออแม่งประหยัดเว้ย
เยอะมากอะ
เอองงเลย ซัดร้อยร้อยยี่ตลอดเลยอ่ะไม่ได้พักเลยอ่ะ
นี่กินพอๆกับพวก พี ซี เอ็กซ์ ข้างโอเพ่นแล้วนะ
ใกล้เคียงกันเลย
เออประหยัดเกิน
สนุกดีครับทริปนี้ก็สนุกดีฮะ แต่โคตรร้อนเลย
เหมือนห่างหายไปนานพอมาขับแล้วมันเหนื่อยๆแล้ว
เออ เออเหนื่อยมากเลยแค่ร้อยหกสิบโลอ่ะ
เออ
ใจมันมาเนี่ย
มันเหนื่อยมาก
มันไก่อย่างว่ารู้สึกว่ามันไก่วะแต่กิโลมันนิดเดียวเองนะ
ถึงบ้านปลอดภัย
มาปลอดภัยก็ดีใจแล้วครับ
ตอนนี้เอิร์ธเอิร์ธก็กลับไปแล้วนะฮะเหลือคันนี้อีกคันหนึ่งครับ รันอินรันอิน
อันนี้จันบอยครับ กับรถใหม่ของเขา เอ
เอาไป run-in ซะหน่อย
ไงรู้สึกไง ถามคนนี้ดีกว่าความความรู้สึกกับผมมันขี่คันนี้มาหมื่นกว่าโลแล้วถามความรู้สึกคนนี้ดีกว่า เพิ่งขี่
ก็สบายกว่า พี เอส เยอะ ความนิ่งนะอัตราเร่งความเร็วมันยืนพื้นได้ทำความเร็วได้ดีอะ
มันจะไม่นิ่งได้ไงอ่ะมันมันไปซื้อโช้คมาครับ Profender อ่ะเดี๋ยวผมจะเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูเอานี้เอาแค่นี้ก่อนเพราะว่าเหนื่อยแล้วเดี๋ยวกลับบ้านแล้วไงขอบคุณมากครับฝากกดติดตามช่อง KONG ON TOUR ด้วยครับเผื่อมีทริปไหนเด็ดๆไปที่ไหนเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีก วันนี้ขอตัวลาก่อนนะครับ บอยสวัสดีด้วยเพื่อน เย้